โอ๊ย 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 โอ๊ยทำเบาๆสิ โอ๊ย โอ๊ยเธออ้าวพี่มาเสิร์ฟอาหารแล้วเหรอคะ ค่ะ
โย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 สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้มาพบกับพวกผมอีกแล้วนะสองคนจากช่องตามใจเธอ Channel ทางเพจและ YouTube
ก่อนที่จะพูดเนี่ย ยังจัดเซตจัดผมไม่เสร็จเลยโอ้โห
<laughs> เร็วๆเลยเดี๋ยวพี่เข้ามา เฮ้ยเร็วๆพี่
ก็คือว่าวันนี้นะคะ เรามีแผนจะแกล้งพนักงานในรีสอร์ท
ใช่
แห่งนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแกล้งว่าจึกอาจักอาจก
ไม่ใช่อะไรผมเล็งไว้แล้วด้วยว่าคนไหนอ่ะผมชี้เลยเมื่อกี้ผมไปเคาน์เตอร์ผมบอกพี่ผมไม่เขามาส่งข้าวผมขอคนนั้นนะผมเล็งไว้เลยผมหวานเลย
อาจก แล้วทำไมต้องไปเลี้ยงพี่เขา
พี่เขาดูแบบ
เหนียวๆอายๆใช่ไหม
เหนียมไม่อายเนี่ยผมชอบแบบนั้นนะอยากรู้ว่าซี่ทำอะไรอ่ะ
อยากรู้เดี๋ยวไปรอดูในคลิปนะทุกคนรับรองว่าคลิปนี้น่าจะไม่พูดดีกว่าไปดูในคลิปกันดีกว่าว่าจะเป็นคลิปอะไรแบบไหนยังไงนะ เตรียมยังบอกพี่เขามายัง
บอกแล้วเดี๋ยวรอแป๊บนึง
บอกพี่เคาน์เตอร์นะแต่ไม่ได้บอกคนที่เขาจะเอาอาหารมาเสิร์ฟให้เรานะ
ใช่ ใช่เราบอกพี่เคาน์เตอร์แล้ว
ไปค่ะไปดูกันว่าจะอะจึกอะจะ
ใช่เพราะจริงๆว่าผมไม่ใช่คนแบบนั้นไม่เคยทำอะไรแบบนั้นหรอก
ลั่นกว่านั้น
ไม่เคย
โอเค
โอเค
ไป เดี๋ยวเพิ่งก่อนไป
อย่าเพิ่งกลับไป
เป็นไรมาพูดตามมาพูดทำทำไมไม่มีความคิดเหรอ
ตื่นเช้าไงดีจัด <laughs> ตื่นเช้าปกติตื่นไปเช้า
โอเคค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อๆไป
ใช่ ต้องดูด้วยนะ
โอเค
จุ๊บ
ไป แค่นี้นะ
นี่พี่เขากำลังจะมา
รีบเข้ามาเร็วๆ แอบดูแอบดู แอบดูด้วย
哎呀，死了！嗯。
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยทำเบาๆสิ โอ๊ยเธออ้าวพี่มาเสิร์ฟอาหารแล้วเหรอคะ ค่ะ เอาพี่คะ
อะไรเลยค่ะ
ไม่ได้ยินเหรอคะ
ค่ะ
ไม่ได้ยินจริงๆเหรอคะ พี่หนูไม่ได้ทำอย่างนั้นจริงๆนะหนูไม่ได้ทำอย่างนั้นนะพี่อย่าไปคิดลึกนะหนูแกล้งเล่น พนักงานหน้าแดงเลยดูไหนเนี่ยนะคะกล้องไหนเนี่ยพี่เขาหน้าแดงเลยเดี๋ยวพี่คิดว่าอะไรพี่คิดว่าเสียงอะไร
เออ
เอาตรงๆเลยพี่สาว
จริงๆพี่คิดว่าเสียงอะไร
เออเสียงอะไรอะทำอะไรกันอยู่
ในใจแอบคิดว่าอีสองคนนี้แม่งซาดิสแน่ๆเลยอะไรอย่างนี้ โอเคค่ะพี่ขอบคุณมากนะคะแกล้งพี่เขาเล่นๆพี่เขาน่ารักมากเลย
ค่ะ
ได้ขอโทษด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไปแล้ว
รู้ที่ไหนอายถึงนั่น
รู้ถึงไหนอายถึงนั่นเธอเดี๋ยวบอกให้ทำเบาๆให้ทำเบาๆทำไมไม่รู้จักทำเบาๆ
ก็มัน หยุดไม่อยู่เนี่ย เธอไปแล้วเฮ้ยนู่นมีพี่มามองด้วย
อยู่ไปเลย เสียงดังไปถึงนั่นหรือเปล่า ก็คลิปนี้ก็ เล็กๆน้อยๆเป็นของขวัญจากช่องตามใจเธอมอบให้แด่รีสอร์ทสเตตัส
ใช่
โดนไปแล้วหนึ่งดอก
แล้วพี่เขามาเต็มเลย
มีคนแอบฟังอยู่ข้างบนด้วย
แสดงว่าพี่เขาเรียกแน่เลย
เธอเลยบอกให้เบาๆชอบหลุดแรง
โอ้โหมันฉุดไม่อยู่หรอก
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ
ว่าผมไม่รู้อะก็ได้แบบแนวนี้ได้ตลอดได้ทุกวันอยู่แหละ
เขาเรียกว่าถนัด
ถนัด
เนี่ยเขาเรียกว่าจังไร
ใช่แนวเงี้ยโอ้
ออกนอกบ้านทีไรไม่ได้เลย
ต้องมีไม่รู้แหละทุกที่บอกเลยแกล้งไปทั่วประเทศผมบอกเลย
แล้วของจริงอะ
โอ้โห
หลับ
ลั่น ยิ่งกว่าฟ้าผ่าอีก เปี้ยงยังไม่ดังนะผมสองคนเลยนะเอาจริงๆอะ
โอ้โห เร็วๆเผื่อเขาต้มจะเย็นแล้วหิว
โอเคคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราสองคนด้วยนะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะหาคลิปดีๆมาให้ชมกันเอง
คลิปแบบนี้เหรอคลิปดีๆอ่ะโอเคค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
ใช่